สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อ Hyundai H วัน นะครับเป็นล้อ standard ติดรถนะครับตัวนี้ผมเอามา preview ให้กับคุณลูกค้าที่ต้องการกลับมาใช้งานล้อเดิมนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเงินแพงเพื่อที่ว่าซื้อล้อรุ่นใหม่อย่างเดียว นะครับเพราะว่าความต้องการในการกลับมาใช้ล้อเดิมของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน นะครับลูกค้าบางท่านก็ขอแค่ได้ใช้ล้อเดิมก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นล้อตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับล้อเปล่าราคาไม่กี่พันบาท นะครับมียางบริการด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับตัวนี้สเปคอะไรนะครับตัวนี้อย่างแรกเลยผมให้ดูก่อนนะครับมีตาฮุนไดอยู่ นะครับอ่าสบายใจได้นะครับถ้ามีตานี้นะนะครับล้อผลิตเมื่อปี สองพันสิบ เดือนหนึ่ง นะครับเป็นล้อตรงรุ่งรถเลยนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับกว้าง หก นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะตัวนี้เป็นสเปคเดิมเลยนะครับติดรถนะ standard นะครับพูดถึงสเปครูน็อตตรงนี้นะครับมันคือ หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ลูกค้าหลายท่านนะครับคงจะเคยเห็น รถ Hyundai H วัน นะครับสามารถใส่กับล้อเดิมนะครับของรถค่ายอื่นได้ไม่ว่าจะเป็น Toyota Ford Isuzu ใส่ได้เพราะว่ามันหกรูสเปคเดียวกันแต่ดุมกลางตรงเนี้ย มันไม่พอดีกัน นะครับมันจะสู้ล้อเดิมของเขาตรงรุ่นไม่ได้ นะครับสนใจแบบไหนทักมาได้นะนะครับยินดีบริการลูกค้าทุกระดับนะครับรับประกันความพอใจ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อ๋อร้อนคน